สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
ทางค่าย Benda จากประเทศจีนได้ทำการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ทรง cruiser รุ่นใหม่อย่าง ดี บี สามร้อย อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งโดดเด่นด้วยขุมกำลังแบบ สอง สูบ V-Twin และดีไซน์ของตัวรถที่ถือว่าเป็นมิตรต่อผู้ขับขี่ในหลากหลายสรีระ เราลองไปดูรายละเอียดแบบเต็มๆด้วยกันเลยครับ Benda ดี บี สามร้อย นั้นเป็นรถที่นอกจากจะวางขายในประเทศจีนแล้ว ยังมีแผนในการส่งออกสู่ตลาดในต่างประเทศด้วย โดยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สองร้อยเก้าสิบแปด ซีซี V-Twin ที่ผ่านมาตรฐาน Euro Five เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้แรงม้าสูงสุด สามสิบ ตัวที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก นิวตันเมตร สี่ จังหวะขับเคลื่อนด้วยเกียร์ หก สปีดนะครับ โดยทางผู้ผลิตได้เคลมว่ามันสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยกัน ในส่วนของระบบกันสะเทือนด้านหน้านั้นจะเป็นแบบหัวกลับ Upside Down ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบโช้คอัพคู่ ท่านั่งในการขับขี่จะมาในรูปแบบของรถทรงคลาสสิก cruiser อย่างเต็มตัว เน้นความสบายในการใช้งาน หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบดิจิตอล ระบบไฟจะเป็นแบบ แอล อี ดี ระบบเบรกจะเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังนะครับ พร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส แฮนด์รถจะเป็นแบบแฮนด์บาร์ทรงกว้าง ถังน้ำมันออกแบบมาให้มีความกระชับเป็นพิเศษ สำหรับราคาที่เปิดตัวมาในประเทศจีนนั้นจะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าหมื่น บาท ส่วนรุ่น เอ บี เอส จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามพัน บาทด้วยกันครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส